สนับสนุนโดยโคโรล่าอัลติส แลคตาซอยบิ๊ก500 เอ็กโกกรุ๊ปบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน
ช่วงที่2สนับสนุนโดย All New Corolla Altis ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นการเริ่มต้นในการแข่งขันในเดือนที่ 4 แล้วนะครับ
ครับ
และผู้เข้าแข่งขันของเราในค่ำคืนนี้ครับผมเป็นนักสู้ทั้งคู่เลย
ครับ
ที่วันนี้เขาจะมาสู้เพื่อแม่ของเขาครับ
อืม
ท่านแรกครับ เป็นนางโชว์มาก่อน
เป็นนางโชว์
เป็นนางโชว์มาก่อนครับ
ซีถ้าเป็นนางโชว์จะต้องเป็นนางฟ้า
ใช่เป็นนางฟ้าครับถูกต้อง
ใช่ไหม
เป็นนางฟ้าเป็นสาวประเภท2ต้องบอกได้เลยว่าชีวิตเขาตกอับมากถึงขนาดว่าไม่มีที่ซุกหัวนอนครับคุณผู้ชมครับพร้อมแล้ว
เฮ้ยแต่เดี๋ยว
ครับพี่
วันนี้
ทำไม
พร้อมไม่ได้ครับเรายังขาดโจ้รุ่นพี่คนหนึ่ง
ทำไม
ใช่ใช่
เอาละครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่สุนารีราชสีมา สวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นไงครับพี่สุครับ
ค่ะ
มาในรายการของเราครั้งที่แล้วนี่ติดใจอะไรยังไงครับ
ติดใจค่ะเพราะว่าได้รู้ชีวิตของ
ครับ
พี่น้อง
ประชาชน
เยอะแยะมากมายนะคะ
ครับผม
วันนี้เนี่ยมาทำหน้าที่แทนพี่เอกแต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาทำแทนยิ่งยง
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเตรียมพร้อมกันให้ดีนะครับไปชมผู้เข้าแข่งขันท่านแรกกันเลยครับไปชมภาพกันเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนายอาทิตย์จากทองคำชื่อเล่นชื่อบุ๋มอายุ 27 ปี มีอาชีพตัดอ้อยค่ะ ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พัก ผ่อน จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นั้นลำเค็ญ ชีวิตของบุ๋มก็เริ่มจากจุดที่สูงที่สุด สวยที่สุด มีค่าที่สุด ไฮโซที่สุด บุ๋มได้มีโอกาสทำงานที่เกี่ยวกับแสงสี ทำงานเกี่ยวกับการโชว์คาบาเร่ บุ๋มได้ไปต่างประเทศ ฉันสามารถหาเงินได้คืนหนึ่ง 4-5,000 บาท ฉันอยากได้อะไรฉันโทร ตอนนั้นก็คือเหมือนเลี้ยงแม่ด้วยเงิน ซื้อแม่ด้วยเงินตลอด เงินอยู่กับแม่มากกว่าลูกอยู่กับแม่ แต่ตอนนี้หาได้วันละ 50 บาท ชีวิตเริ่มเปลี่ยนไปตอนที่กลับมาจากสิงคโปร์ มาวันหนึ่งบุ๋มก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มีความรู้สึกตอนเช้าคือปากเบี้ยว น้ำลายไหล เอามือมาเช็ดก็เช็ดได้ แต่พอจะยกมืออีกข้างหนึ่งมือไม่มีความรู้สึกอะไร แม่เป็นคนทัก ไปโดนอะไรมาปากเบี้ยว พอสักพักหนึ่งค่ะ ลิ้นจุกปากพูดไม่ได้ แม่ก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาล คือตอนนั้นเงินหมดแล้วค่ะ รู้สึกยังไงที่แม่ทำงานหนักเพื่อมารักษาเรา เสียใจค่ะ ถ้าไม่มีแม่ หนูก็คงตายใช่ไหม เท่ากับหนูเกิดถึง2 ครั้ง ครั้งที่สองคือ แม่ได้ช่วยชีวิตหนูไว้
ลูกคนนี้กตัญญูกับแม่มากค่ะ แบบก็ดูแลแม่มาตลอดถึงแม่ไม่สบายแม่ป่วย เขาก็ดูแลแม่ตลอด หางานมาเลี้ยงหาเงินมาเลี้ยงแม่ตลอดค่ะ
ถ้าหนูได้เงินรางวัล1 ล้านบาท หนูอยากมีพื้นดินให้แม่เหยียบเป็นของตัวเอง หนูอยากให้แม่พูดว่านี่คือพื้นดินของเรา
ขอเชิญพบกับนางโชว์ตกสวรรค์นะครับ คุณอาทิตย์จาดทองคำหรือน้องบุ๋มครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องบุ๋มครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องบุ๋มครับเมื่อกี้ บอกว่าเมื่อก่อนทำอาชีพเป็นนางโชว์
ค่ะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นก็อายุ 18 ย่าง 19
เป็นอยู่นานขนาดไหน
ก็เป็นอยู่ประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง ส่วนใหญ่เวลาน้องบุ๋มเวลาแสดงโชว์คาบาเร่เนี่ย
เดินทาง
ทำอะไรบ้างครับ
ก็โชว์คาบาเร่ตลก
ทำตลก
ทำตลก
ร้องเพลงไหมครับ
ลิปซิงค์
และลักษณะการโชว์การทำงานของน้องบุ๋มเนี่ยคือเป็นโชว์แบบเดินสายหรือว่าอยู่กับที่ครับ
เดินสายไปเรื่อยๆไป
หมายความว่า
คือเดินสายต่างประเทศค่ะ
มีประเทศอะไรบ้างครับที่ได้ไป
มาเลเซีย สิงคโปร์ฮ่องกง
โอ้
ค่ะ แล้วก็ไปโชว์ที่ 12 ปันนา
ไปที่ 12 ปันนาด้วยตอนที่น้องบุ๋มเนี่ยเดินสายโชว์ไปเรื่อยคุณแม่อยู่ไหนครับ
ค่ะ อยู่ที่บ้านเช่าในสมุทรปราการ
แล้วเราได้มีโอกาสดูแลคุณแม่บ้างไหมตอนนั้น
ไม่เลยแต่ก็ส่งเงินให้คุณแม่ใช้ตลอด ความรู้สึกตอนนั้นคือ เงินเท่านั้นที่ทำให้แม่ฉันสบาย มีความสุขอยู่กับเงิน ซื้ออะไรกินได้ด้วยตัวเอง เพราะแม่ฉันก็ยัง แข็งแรง มีเงินก็พอแล้ว
จากคนที่วันหนึ่งมีเงินต้องการอะไรก็สามารถโทรสั่งได้ตลอดแต่วันที่หนูป่วยนั้นหนูไม่เหลือเงินแล้วและหนูก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วความรู้สึกของหนูเป็นยังไงบ้าง
ก็ ความรู้สึกตอนนั้นคือคิดถึงแม่ อยากเห็นแม่ อยากได้คุยกับแม่
ช่วงที่รักษาตัวช่วงนั้นเอาเงินมาจากไหนล่ะคะหนู
ก็ตอนแรกก็ไม่รู้นะคะ พอมารู้ว่าแม่ทำงานสองที่แบกน้ำถัง ล้างจานตอนตีหนึ่งตีสองเดินกลับบ้านคนเดียว ก็สงสารแม่ ที่เราไม่รู้เลยว่าความลำบากมันเป็นยังไง แล้วเรามาเจอกับแม่ของเราเอง สงสารแม่มาก
คุณแม่ครับขออนุญาตถามคุณแม่นิดนึงครับวันที่คุณแม่เห็นน้องบุ๋มเกิดอาการ กำเริบ วันนั้นรู้สึกยังไงครับเป็นเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็แบบ ก็รู้สึกตกใจค่ะเอ๊ะหนูเป็นไรลูกมาอย่างเงี้ยไปหาหมอไหมลูกถามลูกก็พาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลค่ะ
ตอนนั้นน้องบุ๋มพูดได้ไหมครับ
ไม่พูดไม่ได้ค่ะปากเบี้ยวไปข้างน้ำลายเขาไหลค่ะ
พูดไม่ได้เลย
ตาก็เหล่ข้างหนึ่งค่ะ
หมายถึงว่าฝั่งคือจากที่เมื่อคืนดีๆอยู่ปากเบี้ยวแขนยกไม่ได้แต่ยังเดินได้อยู่
ค่ะ จ้ะจ้ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณแม่เป็นคนพาไปที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ตอนหลังหายเป็นปกติดี และหนูก็ได้ย้อนกลับไป
กลับไป
สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่รับ
ค่ะเขาบอกว่า งานของเธอ มีคนแทนได้ และงานของฉันน่ะ ไม่สามารถที่จะรอใครได้
บทเรียนครั้งนี้สอนอะไรน้องบุ๋มบ้างครับ
ก็ บางทีแสงสีอาจจะทำให้เราลืมบางสิ่งบางอย่างในชีวิต ขอให้ทุกคนระลึกถึงบทเรียนที่บุ๋มได้รับ ก็ขอให้ทุกคน ตั้งใจรักษาชีวิตที่มีอยู่ให้ดีขึ้น และอยู่ให้ได้ด้วยสองขาของเรา ขอบคุณค่ะ
จากเรื่องที่ผมฟังนะครับผมว่านะครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับ เงิน ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของชีวิตหรอกครับ ความรักต่างหากผมเชื่อนะครับว่าถึงแม้น้องบุ๋มเนี่ยวันนี้จะหาเงินได้เพียงวันละ50 บาท แต่สิ่งที่น้องบุ๋มได้กลับมานั้น อาจจะไม่ใช่เงินทอง แต่เป็นความสุขที่น้องบุ๋มได้ดูแลแม่ และคุณแม่เองก็มีความสุขที่ได้อยู่ดูแลลูกเหมือนกัน วันนี้น้องบุ๋มอยากจะร้องเพลงอะไรครับ
หยาดเหงื่อเพื่อแม่
ทำไมถึงอยากร้องเพลงนี้ครับ
เพราะว่า สะท้อนถึงตอนนั้นที่เราไม่เคยมีเหงื่อในการทำงาน ตอนนี้ เราได้ทั้งเหงื่อได้ทั้งแดดได้ทั้งก้มบางทีก้มไปหันไป เจอแม่ แม่กำลังปาดเหงื่อ เหงื่อตรงนั้นแหละคือเม็ดเงินในทุกวันนี้ ก็เลยอยากลองให้แม่ฟัง
ถ้าวันนี้ได้เงิน1 ล้านบาทไป น้องบุ๋มจะเอาไปทำอะไรครับ
อยากไปซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งไว้ปลูกบ้านให้แม่อยู่ อยากให้แม่ได้รู้ว่า หนูคนนึงที่สามารถจะให้แม่เรียกผืนดินผืนนั้นว่าผืนดินของแม่ได้
น้องบุ๋มดีหนึ่งครับเชิญครับ
ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นั้นลำเค็ญ สิ้นสวย เสื้อตัวงามบอกเคยได้เห็นเลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่เหนื่อยมาพอ อยู่กทม สารก่อเพื่อแม่ทุกอย่าง ทำงานรับจ้าง หาทางสร้างฝันวันรอ ได้เงินบาทใด อย่ารอให้แม่ต้องเอ่ยขอ ส่งรายเดือนมารอ คงพอให้แม่ สบายถ้าสิ้นพื้นใหม่ถูกใจซื้อมาช้าหน่อย อาหารอร่อยถูกปากแม่ยาม ใจ งานหนักงานเบาจ้างใครเขาทำแทนก็ได้ เก็บแรงไว้กอดลูกชายในวันที่กลับคืนนา ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน สิ่งใด บันทอนปล่อยวางเสียบ้าง เถิดนา ลูกเสียเหงื่อไป บ่เสียได้ดอกนะแม่จ๋าขอเพียงวันลูกคืนนะ ได้เห็น แม่มี สุขใจ ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน สิ่งใดบันทอน ปล่อยวางเสียบ้าง เถิดนา ลูกเสียเหงื่อไป บ่เสียได้ดอกนะแม่จ๋าขอเพียงวันลูกคืนนะ ได้เห็น แม่ มี สุขใจ หนูรักแม่นะ
ดูจากวิธีการร้องเพลงและการแสดงแล้วพี่เชื่อแล้วนะครับว่าน้องบุ๋มนั้นเคยเป็นนางโชว์มาก่อนนะครับ ขออนุญาตพูดถึงเพลงนี้สักนิดหนึ่งนะครับพี่ยิ่งยงครับ เชิญครับ
เพลง หยาดเหงื่อเพื่อแม่ เป็นเพลงของนักร้อง หนุ่มคือเอกพลมนตการร้อง ครูสลาเป็นผู้ประพันธ์เพลงนี้ ก็จริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ มีความกตัญญูกับแม่อยู่แล้ว วันนี้บุ๋ม ถึงแม้ว่าบุ๋มไม่ได้ ถ้าร้องเสียงดีไหม บุ๋มเสียงระดับปานกลางนะถ้าเป็นลูกทุ่งเนี่ย แต่บุ๋มสามารถนำเพลงนี้มาเข้ากับชีวิตของตัวเองได้ลงตัวมาก โดยเฉพาะการร้องเพลงของบุ๋มนี่ถูกหลักการของการร้องเพลงทั้งหมดเลย บางอารมณ์เนี่ยบุ๋มก็พยายามที่จะร้องแล้วก็ดึง ความไพเราะของเพลงนั้นเข้ามาร้องอย่างกอดนี่บุ๋มก็กอดจริงๆนะ วันนี้แม่มาอยู่ข้างหน้าก็ทำให้บุ๋มมีอารมณ์ในการร้องเพลงได้ดีมากๆอันนี้ต้องยอมรับว่าวันนี้บุ๋มทำได้ดีขอให้กำลังใจครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ฮายครับ
ค่ะพี่ไฮนั่งดู บุ๋มจ๋า ถ้าถามว่า จะชินกับการลิปซิงค์มากกว่าเนาะ เพราะว่า หนูเก่งไงเก่งในการรวบคำแต่จังหวะของหนูลงโป๊ะโป๊ะโป๊ะหมดเลยแต่ บางคำที่หนูใช้อะมันแทบทั้งเพลงเลย เหมือนคนร้องเพลงเก่งแต่ฟังไม่รู้เรื่อง นะฟังประโยคของแต่ละคำไม่รู้เรื่องอันนี้พี่ไฮ มาพูดในวิธีการร้องให้หนูฟังนะฮะแต่ถามว่าร้องเพลงได้ไหมได้
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเป็นนักร้องอัดแผ่นโอ้โหต้องฝึกฝนเยอะพอสมควรรายละเอียดมันเยอะมากที่หนูจะต้องไปฝึกกับตัวเองพี่ไฮว่าหนูชินกับการลิปซิงค์มากกว่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าความมั่นใจมีเต็มร้อยพี่ไฮให้กำลังใจหนูเต็มที่เลยค่ะขอให้เป็นนางฟ้าที่น่ารักแล้วก็ดูแลแม่อย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ค่ะ
พี่สุครับเชิญครับ
ในส่วนของพี่น้องบุ๋มเลือกเพลง ถูกกับตัวเอง ถูกกับเรื่องราวของตัวเอง ทีนี้อารมณ์ที่ออกมาจากการที่ถ่ายทอดออกมามันก็เลยเหมือน เป็นเรื่องของเราเอง มันก็จะเนียนมากกับความรู้สึกของพี่นะ แล้ว บุ๋มถ่ายทอดอารมณ์ของตัวเองแล้วในขณะเดียวกันมองคุณแม่ สื่อถึงความรัก บุ๋มสื่อถึงสายตาทุกสิ่งทุกอย่างความเอื้ออาทรถึงแม่พี่มองแอบมองแม่ตลอด นะคะพี่ติแค่ บุ๋มตวัดหางเสียงรวบเหมือนที่ฮายบอกอ่ะมันเหมือนกับ เขาเรียกอะไรเก่งแต่ว่า
เก่งเก่งเก่ง แต่รวบคำไม่เป็น
รวบคำตวัดหางเสียง
จะไม่ชัดนะไม่ชัดเจน
อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแล้วก็อาจจะมีสะดุดช่วงแรกๆนิดหน่อยแต่ว่า ทำได้ดีนะบุ๋มนะพี่เป็นกำลังใจนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะ
คุณผู้ชมครับชีวิตของคนเรานั้นสามารถผิดพลาดได้ครับถ้าผิดพลาดแล้วเรียนรู้จากมันความผิดพลาดนั้นก็จะเป็นคุณค่ากับชีวิตของเราครับถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบในเรื่องราวและน้ำเสียงของน้องบุ๋มนะครับพิมพ์ D1 แล้วส่ง SMS มาที่ 4777888 นะครับช่วงนี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อครับ